สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะจ้า ทาง FC ใหม่ FC เก่าเนาะ มื้อนี้แอดก็นำแนวทางลาวสตาร์ ลาว VIP ลาวสตาร์ VIP สามัคคี VIP มัดรวม 4 ลาว ของวันที่ 16 เดือน 10 2564 มาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้า แนวทางกะมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปเนาะ ก่อนอื่นแอดก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามเนาะจ้า ที่มาให้การรับชมเนาะ บ่ว่าแนวทางจะเข้าจะหลุดก็มาให้การรับชมตลอด ก็ขอบพระคุณเนาะจ้า เฮาก็มาเบิ่งผลของวันที่ 15 นะจ้า ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางเนาะ ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ 802 802 กับ 85 802 02 กะมาตัวเด่นวิ่งรูดเนาะจ้ะ เด่นวิ่งรูด ส่วน 02 เฮาก็บ่มีเนาะ มี 01 03 05 07 นะจ๊ะ กะหลุดไปเนาะ 85 85 เข้าตัวเด่นวิ่งรูด มาตัวเจาะนะจ๊ะ ได้ 58 ตัวกลับเนาะ ลาว VIP 552 กับ 15 552 มาตัวเด่นวิ่งรูดนะจ๊ะ ส่วน 52 เฮาก็มาตัวเจาะตัวเน้นเนาะ ตรงๆ เนาะจ๊ะ 52 ตัวเจาะตัวเน้น 15 15 ก็เข้าเด่น 5 วิ่งรูดเนาะ บ่มี 51 เนาะจ้ะ ถ้ามี 51 เฮาก็จะได้เป็นตัวกลับ น่าเสียดายเนาะจ้ะ คันซั้นก็จะมาบนล่างเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าแอดให้เด่น 5 เนาะ มา 5 บน 5 ล่างเนาะ ลาวสตาร์ VIP สตาร์ VIP 619 619 นี่ก็หลุดเนาะจ้ะ มาเลขกำลังวันเนาะ 9 21 21 กะบ่มีเนาะจ้ะ กะหลุดไปเนาะ สามัคคี VIP มา 15 อีกแล้วเนาะจ้ะ ส่วน 0 กะมาตัวเด่นเนาะ ตัวเด่น 15 กะมาเด่นวิ่งรูดอีกเนาะจ้ะ ส่วนตัวเจาะเฮากะบ่มากะหลุดไปเนาะ 90 90 กะหลุดเนาะจ้า สรุปเนาะจ้ะ เข้าเด่น 50 วิ่งรูด ตัวเจาะมา 52 58 เนาะ ส่วนลาวสตาร์เข้า 85 ลาว VIP เข้า 52 ถ้ารูด 5 รูด 5 มาลาวสตาร์ 85 เนาะจ้ะ ลาว VIP มา 52 15 บนล่างเนาะ ลาวสามัคคีมา 15 อีกรอบเนาะจ้ะ กะถ้ารูด 0 เนาะจ้ะ รูด 0 กะมารอบแรกเลยเนาะจ้ะ ลาวสตาร์เนาะ 02 02 มาสามัคคี 90 เนาะจ้ะ ยินดีกับพี่น้องที่นำแนวทางของวันที่ 15 เนาะ ไปเป็นแนวทาง กะมีโชคมีลาภกันไป กะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วท่านมีโชคมีลาภ เฮาก็ลุ้นต่อตามต่อนะจ๊ะ แนวทางมีเข้ามีหลุด วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะจ๊ะ ถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยตาม ค่อยนำมาไปเป็นแนวทางเนาะ บ่มักบ่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยเนาะจ๊ะ ตัวเลขทุกตัวที่ได้มาก็เกิดจากการคิดคำนวณเนาะ อาจจะเข้าบ้าง หรือว่าหลุดบ้าง ผิดพลาดจังใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ๊ะ แนวทางวันที่ 16 เนาะ เดือน 10 2564 ลาวสตาร์ ลาววีไอพี สตาร์วีไอพี สามัคคีวีไอพี มัดรวมสี่ลาว แอดให้เด่นที่ 27 วิ่งรูด ส่วนเลขกำลังวันให้ 2 5 6 8 เลขกำลังวันนี่สามารถจับ 3 ตัว 2 ตัว หรือนำไปรูดไปวิ่งได้เลยเนาะจ้า ก็ลองวิเคราะห์เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะ แอดก็คัดมาจากเลขกำลังวันมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้า เพื่อมักเพื่อชอบเนาะ ส่วนตัวเจาะ 23 24 26 27 70 71 78 77 สองตัว ถ้ามักถ้าชอบนำไปเป็นแนวทางแล้วก็อย่าลืมไปกลับเนาะจ้า ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะ ส่วนตัวเน้น 23 26 71 77 มักชอบแนวทางวันที่ 16 ก็จดไว้แคปไว้ได้เลยเนาะจ้า มัดรวมสี่ลาวเนาะ ถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดจับคู่ให้เน้นให้กะ ถ้ามีตัวเลขอยู่ในใจอยู่แล้วก็นำตัวเด่นที่แอดให้ไป ไปจับใส่ได้เนาะ หรือว่าจะนำในตารางวันไปจับใส่ได้เนาะจ้า วิเคราะห์พิจารณาเบิ่ง มักชอบจดไว้แคปไว้จ้า สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดแนวทางต่อไปนะจ้า แอดก็จะได้มีกำลังใจเฮ็ดแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะ สุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีโชค มีลาภ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนนะจ้า รวยๆปังๆนะจ้า พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ